สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเอิญโตออโต้คาร์ค่ะ และวันนี้มากับรถที่เรียกว่าเป็นรถอีโคคาร์นะคะ แล้วก็เป็นรถที่หลายคนอยากจะได้ไปใช้งานไม่ว่าจะเป็นในตัวเมือง หรือว่าออกต่างจังหวัดนะคะคันนี้สามารถใช้ได้ครอบคลุมเลยค่ะ นี่คือ Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบห้า ค่ะนะเป็นรถที่กระทัดรัดแต่ว่าด้านในเนี่ยไม่ได้เล็กนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องเอิญพาไปดูนะคะ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยเรามาดูดีไซน์กันดีกว่าสำหรับด้านหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบ สี่ ชั้น สี่ เส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็โลโก้ Suzuki ก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ ช่องลมด้านล่างเป็นสีดำมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย ยางเนี่ยได้ยี่ห้อมาแบบอย่างดีเลยคือยี่ห้อ Pirelli นั่นเองนะคะ แล้วก็สภาพยางสามารถวิ่งขับต่อได้สักประมาณ หมื่น สองหมื่น โลค่ะ ล้อแม็กอลลอยค่ะ เป็นสีบรอนซ์ปัดเงาขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ที่เราเห็นคือ วี วี ที ไอ เนี่ยคือเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย ส่วนกระจกด้านข้างนะคะ ด้านล่างก็จะตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมด้วย โอ้โหและอันนี้คือเจ๋งมาก ๆ เป็นกุญแจ smart keyless ด้วยสามารถเปิดปิดรถจากมือจับได้ค่ะ มาต่อกันด้านหลังกันเลย กระจกด้านหลังเป็นระบบไล่ฝ้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีมือจับเป็นโครเมียมนะคะ ไฟท้ายเอิญชอบมากเลย ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆค่ะ และคันนี้นี่รีโมทเราไม่ธรรมดานะคะ เปิดฝาท้ายได้นะคะนี่ อันนี้คือเปิดเรียบร้อยแล้วนะ ยกมาได้เลย โอ้โห เห็นไหมเอิญบอกแล้วค่ะว่าคันนี้ที่เขาอยู่ใน segment ของ Eco Car นะ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้เล็กนะคะ เพราะว่าด้านใน โดยเฉพาะที่วางสัมภาระเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลย แล้วก็ลึกด้วย และที่สำคัญคือคันนี้ได้ถาดรองมาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นของยี่ห้อของเขาเลยจาก Ciaz เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอิญจะเปิดอีกอันนึงขึ้นมาอ่าเราก็มี พวกอะไหล่แม่แรงต่างๆนะคะ อันนี้ยังมีครบค่ะเอาล่ะสำหรับตอนนี้ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าฟังก์ชันด้านในมีอะไรกันบ้างเนาะ ด้านในนะคะลูกค้าดีไซน์ก็จะเน้นเป็นสีดำแต่ว่าจะมีการตัดด้วยสีเทานะคะเทาออกแบบ silver นะคะทำให้ดูมีความตัดกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังด้วยค่ะลูกค้าเบาะหนังสีดำสภาพนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะก็ยังดียังแน่นนะคะ ไม่มีรอยย่นไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆ ค่ะ ด้านของพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านและเป็น multifunction แล้วค่ะ มีทั้งในเรื่องของการปรับเสียง เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดต่างๆ แล้วก็สามารถรับสายวางสายได้ต่อบลูทูธได้นะคะ และโอ้โห ราคารถคือถูกมากเอิญบอกก่อนเลยแล้วกันนะคะ คันนี้คือราคาแค่ สอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟังก์ชันที่ได้มาคือเกินราคานะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start กระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามี central lock ให้ กระจกสี่บานปรับไฟฟ้าออโต้ที่ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางก็จะมีเรื่องของ media ต่างๆนั่นเองค่ะ มีครบเลย ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็ระบบแอร์เนี่ยเป็นดิจิตอลแล้วนะคะ แล้วก็มีระบบไล่ฝ้าปรับจากตรงนี้ได้เลย ด้านล่างมีที่ใส่ของใส่แก้วน้ำสองตำแหน่ง แล้วก็มีช่อง power outlet ชาร์จแบตได้ มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ตรงกลางค่ะ ช่องวางของตรงกลางอ่ะค่อนข้างกระจุ่มกระจิ๋มนิดนึง อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรายังมีช่องใส่เอกสารอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็ความสะอาดภายใน confirm ค่ะ ลูกค้าสะอาดแน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนที่จะไปดูข้างหน้าน้องเอิญพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะคะน้องเอิญดูสภาพของเบาะความสะอาดเรียบร้อยให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังผู้โดยสารก็คือเบาะ ดีเหมือนกันนะคะ สะอาดเรียบร้อยไม่มีรอยย่นไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ แล้วก็ตะเข็บต่างๆ ยังเดินแน่นเหมือนเดิมนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์เดี๋ยวเอิญแจ้งก่อนเลยสำหรับราคาคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ราคาถูกสบายกระเป๋ามากๆนะคะ เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจบคลิปโทรมาได้เลย แต่ตอนนี้เนินอยากจะให้ดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะ นี่คือเครื่องยนต์เดิมๆค่ะ ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่านะคะ จุด mark ต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบ เม็ดอาร์คบริเวณคานต่างๆ ยังเรียงตัวสวยงามค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน พันสองร้อย ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะราคาพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์ยอดเต็มจำนวนก็สามารถทำได้นะคะ โทรเข้ามาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือติดตามช่องทาง YouTube Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ยังมีหน้าเว็บไซต์ Instagram TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดด้วยค่ะ วันนี้น้องเอิญต้องลากันไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
And be strange, colors and promises. How to be brave? How can I love it? Am I afraid to fall?
But watching you stand alone, off my tongue suddenly goes a rhythm how. One step closer. I die every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
Run.